สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับน้องหัวกวง part ที่ห้า จาก part ที่แล้ว เราได้ไปช่วยน้องน้อนตัวหนึ่งซึ่งน้องน้อนตัวนั้น ตั้งแต่ part แรกเรายังช่วยไม่ได้ตอนนี้ก็ช่วยไปได้แล้วผมก็เลยคิดว่าโอเค ผมจะมาเก็บตังค์ซื้อไอ้ตัวนี้แล้วก็ด่านผจญภัยไปเรื่อยๆผมจะซื้อตรงนี้นี่พันแปดร้อยผมคิดว่ามันน่าสนใจมากเลย เนาะ ไป ต้องเริ่มจากการที่เราได้ skill dash มา dash ยังไงล่ะผมคิดว่าเราน่าจะ เออจำได้ว่ามันจะมีทางขวาที่ไปเมืองใหม่เนาะแต่ว่าเราต้องไปด้านซ้ายก่อนดีกว่าลุงลุงมารับหน่อยครับ โอ้โหขอบคุณครับลุง ไปส่งที่ผมที่กินพาร์ทนะครับผม วู้ฮู้ นั่งลุงนี่มันสนุกจังเลย ขอบคุณครับลุงไปละ เออลุงอย่าขู่ผมอย่างนั้นสิ แต่เอ๊ จะว่าไปแล้วนะ จะว่าไปแล้วนะทางที่เราไม่ได้ไปก็คือทางข้างล่างซ้ายใช่ไหม แต่ทางนั้นก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ย ฮึบ อ๋อใช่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 มันเป็นทางวนให้กลับลืม โอ้ยเดินติด ฮึบ ฮึบ นี่มันมี skill dash แล้วมันดีจริงๆเนี่ย ดีจริง เนี่ยอ๋อทางซ้ายสุดยังไม่ได้ไป โอเคเราลองไปทางซ้ายสุดก่อนเนาะ จะไปได้ไงเนี่ย อ๊บ อ๊บ นี่ไปละ ทางพิศวงอย่างนั้นเหรอ มันพิศวงดีจริงๆเลยนะทางเส้นทางเนี้ย แต่เอ๊ รู้สึกว่า มันเป็นทางผ่านเฉยๆไม่มีอะไร อะไรกันครับเนี่ย Lake of Not คืออย่าง เฮ้ย ใครน่ะ เฮ้ยมีที่พักด้วย อือหืออัปเดต map อัปเดต map อ๋อ Lake of Not เฉพาะที่พักนั่นเหรอ
Goa, nudo Ailamak.
ลุงลุง ลุงขายอาวุธเนี่ยเหรอ ใช่ไหมถ้าลุงขายอาวุธเนี่ย ผมจะซื้อเอง เอ้า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าเป็นเพื่อนเอียงวะเฮ้ย ศัตรูตัวนี้อือ นี่แน่ เฮ้ยลุง มาสิ ครับย่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยจะฟันนี่ไงต้องฟันอย่างนี้ นี่ไง นี่ไงโอ้ไม่ถึงดาบสั้นสั้น ฟอโอ้ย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 นึกว่าลุงจะปล่อยโอ้ยลุงกดผิดกดผิดกดผิดลืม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  นี่แน่ ฟอลุงลุงฟออย่างนั้นเหรอ มาสิไอ้ลุง เออ นี่แน่ เฮ้อนี่แน่ เพิ่มเลยนะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไงเจอสองดาบเข้าไปเป็นไงลุงจังหวะนี้เท่านั้นเฮ้ยลุงอย่าปล่อยมาสิ นี่ไง ฮึกระสุนขึ้นมนตรา เป็นไงล่ะ <laughs> เออแล้วเราไปต่อยังไง โดดน้ำคือ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ชัวร์ ไปไม่ได้ นั่งพักก่อนนั่งพักก่อนโอ้โอ้เมื่อกี้ ลุงลุงผมจัดการศัตรูให้ลุงได้แล้วนะลุงจะกลับก็กลับนะ เอ๊เกิดใหม่ไหมนะไม่นะไม่โอเคงั้นก็ไป เอ๊จากการที่เราไปสำรวจมันทางด้านซ้ายหน้าไปสุดข้างล่างซ้ายถ้ามี skill dash แล้วจะไปได้ใช่ไหม ไม่ใช่มั้ง ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่เถอะ ใช่แหละนะ เอ้ยโอ้ยอย่าอือหือนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ลงไม่ได้ลงได้แล้วไป ฮึบ ทุบ โอ้ย dash เพลินไปหน่อยได้ skill ใหม่มาใช้รัวๆเลย ฮึบ ไหนดูซิมันมีอยู่ตรงไหนบ้างเอ้ย นี่แน่นี่แน่อุ้ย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 ระเบิดระเบิดอย่างนั้นเหรอเฮ้อเก็บตังค์แล้วก็วิ่งชิ่งหนีนี่แหละวิถีอัศวิน ไป อุ้ยอุ้ยโอ้ยโดนอยู่ดีลืมไม่ใช่ทางนี้ที่ได้ไปต้องเป็นอีกทางนี้ ไปกันเถอะพวกเรา เราต้องไปผจญภัยด้วยกัน เฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามี skill dash ละ อ๋อไอตรงนี้ที่ให้กดอ่านไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรครับ ผมว่าเราต้องมี อะไรที่มันล่อนๆได้ชัวร์เลยไม่ก็อะไรที่มันมันสามารถไต่กำแพงได้ เอ๊ จะว่าไปแล้วเรายังไม่ได้ไปทางนั้นเลยนะ เออนึกว่าไปได้มาโทษเอ้ย <laughs> เอออ๋อนี่ไงทางไปได้โอเคโอเคโอเค เอ๊บ ฮึบเอ้ยเดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวนะ ไหน ไม่มีอะไรนี่ ฮึบ โอเคต้องไปทางนี้ ฮึบ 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 ถึงตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีให้ไปนี่หว่า ไปด้านล่างถูกแล้วอ๊บ เอ๊เสียงนี่มันคุ้นๆนะ นั่นไงโอ้ย ครับ ครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อ๊บอือ อะไรกันเนี่ย ดอกไม้ดอกไม้ช็อตไฟอย่างนั้นเหรอ ต้องผ่านอย่างนี้สินะ เอ เราลงมาข้างล่างนี่ถูกต้องไหมเนี่ย น่าจะถูกไม่ถูกว่ะ ครับ มันโดดขึ้นไม่ได้แสดงว่ามันมีอะไรที่เอาไว้ไต่กำแพงได้สินะ อย่างนั้นเองเหรอโอ้ยทำไมไม่แดดไปปะโถเอ้ยโอ้โดดไม่ขึ้นตัวเล็ก ซุบซุบเฮ้ย เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย ไม่โอ้ ทำไมนะ ย่าเรียบร้อยย่า ฟันนี่ไงทางผ่านง่ายๆเอ๊ะ What is this Throne of Agony มันคืออะไร Throne of Agony เนี่ย ฉันต้องพักเพื่อจะเปลี่ยนมันอย่างนั้นเหรอได้สิ นี่ทางเก็บของเฉยๆใช่ไหมเนี่ยทางทางเก็บของเฉยๆด้วยครับ เฮ้ย ไปละ เราต้องเริ่มไปด้านบนดีกว่า เฮ้ยอย่าพุ่งมาโอ้โห เกลียดยุงเกลียดยุงที่สุดเลย เฮ้ย ฮะ กระสุนเออกำลังจะยิงแต่ยิงไม่ได้ยิงได้แล้ว โอ้ย ลืมไปว่ามันระเบิดได้โอ้หูอื้อแล้ว บ้านะ ไม่ยุงยุง โอ้ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ขอเพิ่มเลือดหนึ่งก็ยังดี ฮ่า โอ้ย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 เสียงน้องเสียงน้องเล็กน่ารักไม่กล้าตีแต่ว่าให้เลเวลสูง <laughs> ครับครับ วู้นี่มี skill dash แล้วเฮ้ยอย่าพึ่งสิโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้ยอย่าพึ่งสินอนนอนอย่า เอ้ยแต่ว่าเก็บเลเวลกับพวกนี้ก็ดีนะ ได้เพิ่มเลือดด้วย เฮ้ยที่เก็บตังค์นี่ เฮ้ยพันแปดแล้วโหเพิ่งจะเก็บตังค์ตัวเอง ได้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 ไปซื้อเดี๋ยวค่อยไปซื้อก่อนไปซื้อนั้น ไปนี่ก่อน เออลืมบอกไปนะครับจาก จากเรื่องราวที่ผ่านมานั้น คือเรารู้สึกว่าเราเหมือนเป็นอัศวินที่มีหน้าที่มาที่เมืองนี้เพื่อทำอะไรสักอย่างครับแต่ว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้หัวกวงตัวนี้มาทำอะไร แต่ว่าในเรื่องเริ่มเฉลยขึ้นมาแล้วว่าเรามาทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับที่นี่ เอ๊ะ ทางนี้เราเคยผ่านมาอย่างนั้นเหรอ ไม่เคยนะเป็นไปไม่ได้นะที่เราจะเคยผ่าน จริงสิเราเคยผ่านมาจริงเหรอ งั้นเหรอ นอกจากทาง ซ้ายสุดตรงนั้นแล้วก็ไม่มีทางไปต่อแล้วนะ เอ้ยเอ้ยมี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  โอ้โห ทำไมโดดลงได้แม่นจังเลยครับคุณโมริ ขอบคุณมาก ครับ เออลืมตรงนี้อีกแล้ว เฮ้ย เออโอ้จะตายเพราะนี่แหละ ไม่ไม่ไม่โอ้เกือบโอเคอ่า ขอบคุณมากครับ แมปอัปเดตเยี่ยมวิญญาณอยู่ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวไปเก็บวิญญาณก่อน ต้องเดินอีกไกลแค่ไหนถึงจะไปเก็บวิญญาณได้นี่ ครับ อืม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 ทำไมอึ้งทำไมหลายรอบเนี่ย ครับอืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ โอ้ยโอ้ยบอกมันทางนี้เอ้ามาซะหน่อยก็ดี ป่ามืออย่างนั้นเหรอลุงอืม อืม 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 โหลุง ลุงลุงนี่มัน easy เกินไปแล้วนะเนี่ยตอนนี้ อืม นี่แน่ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ โอ๊ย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 บอแมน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 จังซี่ไปแล้ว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 บอสู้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 โอ้ย โอ้บอแมนว่ะอืมอืม โอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบอืม เอ๊ จะว่าไปทางนี้มันก็คุ้นๆนะ หรือหรือว่า นี่ไงทางที่ผ่านมา <laughs> ไม่มีอะไรซะหน่อย ฮึบ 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 อืมยุงโอ้ ฮึบจ้าจ้า เออ เยี่ยมเออขอบคุณครับโอ้โห ตายแล้วจะไม่ได้ตายเพราะคนแต่ไม่ตายเพราะปีศาจจะตายเพราะด่านนี่แหละ เอ๊จำได้ว่าวิญญาณของเรานั้นอยู่ตรงนั้นเฮี้ยนมากเลยนะ เฮี้ยนจริงๆ เออ เอ้า มันอยู่ไหนวะ วิญญาณวิญญาณของเรามันอยู่ไหนวะ เออ โอ้โอ้ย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 อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนั้นไง โอเค ฟันสักสองที นี่แน่ เอากลับคืนมาเงินพันแปดของฉัน ไป อืมเราต้องลงด้านล่างตรงนี้จูอย่าคูอย่าคูอย่างนั้นยุงนี่แน่นี่แน่โอ้โหเป็นความเซียนที่ปราบตบตบยุงมานับไม่ถ้วนละแต่ว่ายุงก็ตบเรามานับไม่ถ้วนเหมือนกัน <laughs> นี่แน่นี่แน่ อย่าระเบิดสินี่แน่ ฮึม ครับ เอ๊ะจะว่าไปแล้วตรงนี้อ๋อเรามาแล้วอืม อย่าระเบิด อย่าพึ่งอย่าพึ่งขนาดนั้น นายอย่าพึ่งระเบิดอย่างนั้นสิ เอ้ย เอ๋ ทำไมเดินไปทางนู้นล่ะไอ้หนู เอ้ยกระสุนเครื่องมนตรา อ๋อมาหาลุงแมงมุมเนี่ย จำได้ว่าทางนี้ไปหาลุงแมงมุมใช่ปะ ไปหาอีกครั้งรอบนึงจะเป็นไรไหมเนี่ยคิดถึงลุงเขาจังเลย ลุงแมงมุม ลุงแมงมุม
Churo Noctuba.
ครับลุง ไป ฟู เจ๊ โอ้ย ลืมไปว่าเราตัดต้นไม้ไปแล้วเนี่ย ฮึบโอเค นี่ไง ตบยุงมานับไม่ถ้วนแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ตบอืม เกลียดบ่อน้ำแทนยุงแทนนะเนี่ย ตกบ่อน้ำนี่ตกบ่อยเหลือเกิน อืม อืมอย่าพึ่งสิ นี่เนี่ยโอ้ยฟันไม่โดนขาสั้นแขนสั้น แต่ว่าไปทางนี้ก่อนก่อนดีกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปทางนี้ก่อนต้องไปทางนู้นก่อนทางซ้ายก่อนจำจำได้ว่าเราต้องไปทางซ้ายก่อนฮึบจืดเยอะ ซ้ายล่างนี่หว่า ก็ลงไปก็ถูกแล้วมาทำไมตรงนี้เนี่ยเอี่ยงวะ เฉยอย่าพึ่งสิฮึบเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดดเกินไปแดดเกินไปก็ไม่ดีนะครับหนู เยี่ยม เอ โอ๊ย ตกใจหมดเลย อืม อืมอ๋อนี่ไง นี่ไง จะรู้วิธีปราบนายแล้วไง ซ้ายล่างอย่างนั้นเหรอ ไปไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง นี่ไง อืม อุ้ย นี่ไง นี่เออเออเออฟันบอโดนนี่แน่ เออจำได้ว่าให้ไปทางนี้มันจะเป็นทางเส้นทางแห่งความมืดอย่างนั้นเหรอ ยังไม่อยากไปเส้นทางแห่งความมืดอ่ะเราขอไปเส้นทางแห่งความแสงสว่างสว่างสดใสดีกว่า อ๋อตรงนี้ไงที่เราไปไม่ได้เราต้อง เจอโอ้โห ยังไงมี skill ได้แล้วไปได้ทันที ขอบคุณครับไหนเดี๋ยวที่มันมีอะไรเอ่ย อืม น่าสงสัยสงสัยว่ามันจะเป็นบอส แมนบอนี่แมนบอรีบอ ไฟเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยตัวนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยปราบยังไงเนี่ยปราบยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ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 ้ยอือหือ เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ย โอ้ต้องฟันก่อน นี่แน่โอ้ ฟันก่อนก็หลบไม่ได้อยู่ดีเอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ยเออ ถ้ามันวิ่งมาอย่างเงี้ยฟันง่ายเออ ไม่ง่ายละ เฮ้ยโอ้โหแดดผิดทางไม่นะไม่นะอย่าพึ่งสิ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มเรื่องก่อนนะ โอเค เฮ้ยโอ้ย กัดฟันแล้วนะ เริ่มไม่ใช่แล้วนะเริ่มไม่ใช่แล้ว นี่นะเฮ้ย ไหนโอ้ย นี่นะ จะว่าไปเรามี skill dash แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะ นอกจากข้ามด่านที่มี อุ้ยนี่นะ มาสิแน่จริงแน่จริงแกก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา นี่ไงล่ะเคลื่อนไหวดูดสายน้ำเอ้ยหนักแน่นอย่างภูผา นี่แน่โอ้ยฟันไม่โดนแขนสั้น เฮ้ยนี่แน่ เมื่อไหร่แกจะมองเท่งเนี่ย หรือต้องใช้ไม้เด็ดของฉันอย่างนั้นเหรอกระสุนขึ้นมนตราโอ้โห เป็นไงล่ะไม้เด็ดของฉันมันเด็ดจริงๆเฮ้ย ไม่นะหนู หนูไม่นะ อย่าว่ามันตัวเล็กอีกนะอ๋อไม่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 โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะตัวอัปเกรดจากตัวปกติอย่างนั้นเหรอ อ๋อเป็นทางต่อไปสินะแต่ก่อนไปขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกันเฮ้ย ฮึบ นี่เสียงมันน่ารักอ่ะไม่อยากฟันตัวนี้เลยแต่ว่ามันเก็บมันมันเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้ดีมันเก็บโซดีอ่ะ นี่เราทำเอ้าเลือดก็เต็มเพิ่มทำไมวะ อืม เออทางข้างบนไปต่อได้นี่ ไม่ได้ดูเลยเนี่ย ฮึบ ฮึบ ฮึบอุ้ย ฟันไม่โดน โอ้โหมันโดนรับกระสุนทำไมเนี่ยอุ้ยฟันไม่โดน ว่าจะป่ามันซะหน่อยปล่อยมันเถอะทั้งนั้นนะ ใครไลน์มาอีกมัน ฮึบ เฮ้ย ตกใจเฮ้ยที่เก็บโซนี่มา โอเคใช้ได้เลย โอเค มันเป็นที่เก็บโซ งั้นเราต้องไปทางนี้ต่อ ฮึบเจ้ฮึบ เจ้ ฮึบ เฮ้ย นี่ไงล่ะ นี่เอา นี่ไงล่ะ แค่ตวัดดาบ เส้นทางกระสุนของเจ้าก็เปลี่ยน นี่มาสินี่แน่ นี่แน่ เออ โอ๊ยฟันไม่ทัน นี่ เอาตังก่อนเอาตังก่อนเอาตังก่อน โอ้โห อย่างนั้นเองเหรอ ฮึบ ที่เก็บตังค์มันเก็บตังค์เฉยๆเหรอ ไม่นะมันน่าจะมีทางไปต่อนี้ ไม่ใช่หรอกมั้ง ใช่เหรอ มันก็น่าจะมีทางไปต่อสิอ๋อมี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 ตามไม่ฝาด เค อ๋ออย่างนั้นเองเหรอฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เหยียบได้ไหม เออเออ เหยียบไม่ได้ แล้วเราจะไปต่อไงเนี่ยเหยียบมันไม่ได้เนี่ย โอ้โหดังเป้งเลย เอาวะเป็นทางที่ไปต่อไม่ได้อีกแล้วเหรอ มันน่าจะมีทางไปต่อไหมเนี่ย ครับ ต้องแดดเหรอ ชึบ ไปต่อไม่ได้ป่ะท่านผู้ชม เซ็งเลยทำยังไงถึงจะไปต่อได้เนี่ย เราก็ต้องผจญภัยต่อไปสินะ แต่ว่าผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะคือการออกแบบด่านนี้ได้สุดยอดมากเลย คือแบบ คือแบบดีอ่ะ การออกแบบแมปของเขาดีดีจริงดีผมจนตายหลายรอบแล้วเนี่ย เอ้ยว่าไงตัวน้อยอ๋อมีทางให้ลงไปต่ออย่างนั้นเหรอ อ่าเรามาปราบตัวนี้เสร็จ เราก็ได้เงินได้อะไรหมดแล้ว ลงไปข้างล่างดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยเออว่าแล้ว โอ้ยนึกว่าจะโดนปุ๊ชอีกซะละไม่นี่หว่าโอเค เอ๊ะ มันมีทางลงข้างล่างนี่หว่าแต่อ๋อ ทางอย่างนั้นเองเหรอ เฮ้ย แค่ อะไรเนี่ย ป้ายบอกทางไปไหนเนี่ย มัน มันคืออะไรอะ ฟองสบู่นี้ ฟองสบู่นี้ไม่คุ้นเลย มันคืออะไรเนี่ย เมืองใหม่ เมืองใหม่ฟอกฟอกแคนยอน เมืองแข่งกบอย่างนั้นเหรอ นี่เสียงคุ้นๆเอ้ยเริ่มไปซื้อแมปกับลุงนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยอ๋อ โอ้ ฟันได้ไหมเนี่ยฟันได้ด้วย เค อ๋อโอ้ น่านี่ โอ้โหเริ่มอย่างไกล เดินว่าอะไรจะถึงเนี่ยเอ้ยโยลืม เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าพึ่งสิ เออ เฮ้ย หมดโซนนี้แล้วหมดโซนเลยเนี่ย จำได้ว่ามันจะมีที่นั่งอยู่ไม่ใช่เหรอเฮ้ย อ๋อ อีหนูตัวนั้นอยู่ไหนวะ หนูตัวเล็ก อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อยากจะร้องไห้ ฟาร์มมาตั้งนาน ฟาร์มมาตั้งนานจะเอาเงินเออ จะเอาเงินไปซื้อของอ่ะก็ยังไม่ได้อีกอ่ะ ไม่เป็นไร ฉันขอแค่ได้ skill ใหม่ๆก็พอแล้วมั้ง เฮ้ย เซ็งว่ะ เก็บเงินมาสองพันกว่าบาท หายไปกับตา เอียงวะ โอ้ยทำไมไม่ไปเก็บไปกลับไปใช้เงินทำไมต้องทำอย่างนี้ อยาก โอ้โหแล้วนะ โมโหแล้วนะ เอาเงินสองพันบาทฉันขึ้นมา เอาขึ้นมาสิไม่อีกไม่เหรอไม่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย สองพันบาทของฉันอยู่ไหนเอาคืนมาเอาคืนมา เงินสองพันบาทของฉัน มันไม่คืน สองพันบาท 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 หายพับไปกับตานใหม่ เศร้าใจ เศร้าใจเหลือเกิน เฮ้ย เงินตั้งสองพันบาทเลยนะท่านผู้ชมคือแบบ หายว่าไปกับตา หายไปเลยอ่ะ หายไปแล้ว รู้สึก เออแต่อย่างน้อยเราก็ไม่มี ภาระพันธะอะไรที่ว่ามันยุ่งยากถึงมาเก็บตังค์ขนาดนี้เนาะ เพราะไอ้ตัวนี้ทีเดียวเลยโอ้โห หายทีเดียวสอง แสดงว่ามันฟันไม่ได้ด้วยเนี่ยอย่างนี้เองเหรอ โอเคเข้าใจละ เหมือนมัน เหมือนมันอยู่ในน้ำยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยเกือบแล้ว เหมือนว่าตัวนี้อยู่ในน้ำอ้า โอ้ อันตรายใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีจุดพักเออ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 รีบหาจุดพักก่อนเลย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนอะไรได้ โอเค เฮ้อเฮ้อโอ้ยังจะโดน คือวิธีกระสุนของมันเลี้ยวได้อย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย อืม โอเค นี่คือจุดลุงใช่ไหม Queen Stand ที่ไหนเนี่ย ไม่มีในแผนที่ด้วยสิ เดี๋ยวนะ เอาละการผจญภัยของฉัน มันเริ่มเห็นแบบเอ้ยเอ้ยอะไรนะอหย่างวะ เอาไม่ได้ด้วย ใครนะ
Goa, nudo elamek.
โอเค อ่าลงไปดีกว่า อ๋อที่นี่คือ ที่นี่คือที่ที่พวก Hollow Knight สร้างขึ้นมาเพื่อ อันนั้นสักอย่างแต่ มันยังไม่บอกจุดประสงค์ว่าสร้างมาเพื่ออะไรแต่แค่บอกว่าที่นี่คือ สิ่งเอ้ยลุงผมมีตังค์พอไหมเนี่ย ร้อยยี่สิบบาท เออ อีหยังวะเก็บตังค์ก่อน เออแต่ว่า อืม ก่อนเก็บตังค์นั้น ขอบคุณที่รับชมนะครับผมสำหรับ part ห้าวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อน ก็แปลว่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดอะไรกิ้งต่างๆด้วยนะ อย่าลืมสนับสนุนกันนะครับผม ซึ่งเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ก็อย่างนี้แหละเนาะ ก็ขอให้ สนับสนุนต่อไปนะครับ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ